และมาดูช่องผมสิครับแอดแอนแอดแอนแอดแอนจ้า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 เปเป้แอดแอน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 
S N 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 S N
แล้วจังหวะแม่งโคตรโบ๊ะบ๊ะ น้องสรินส่งครั้งแรกค่ะพี่ซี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 ชัยสงอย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 งิงิ นี่พวกเองติดลูกโลกลูกเอมาแล้วเหรอเนี่ยฮะไม่ใช่ของลูกเอสิต้องของแฟนคลับลุงเอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการวันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันนะครับซึ่ง อันไหนปัดตกก็อาจจะไปอยู่วันพุธนะครับ หรือเปล่าวะ โอเคอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไป ทำไมน้องอาเนียข้างหลังผมมันเบี้ยวๆวะเนี่ย แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ตอนนี้ OPHTUS Go Inter ไป collab กับ Spy X Family โดยมีแว่นสไตล์น้องอาเนียและก็แว่นดำและก็สินค้าอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแผ่นปิดตาอุ่นๆปิดแล้วหลับสบายรีบๆหน่อยเพราะว่าของมันหมดไวมากใช้โค้ช Zhevass ลด100 บาทน้องมณีวันแหกปากแล้วตัดจบ คลิปนี้อาจไม่ได้ลงวันเสาร์แต่ลงวันอาทิตย์ ลุงเอเหรอ โอเคลุงเอนะครับ อ่าฮะเอาลุงเอปัดเป่า <laughs> แหกปากแล้วตัดจบจริงด้วยโอเค ได้อยู่ได้อยู่อย่ามาเสแสร้งจ้าฉันเป็นแม่แกเนาะ
We're going to prank my mom with this.
อ๋อจะแกล้งว่าท้อง
Girl, je moeder heeft je 2 seconden geleden gezien. Ze gaat weten dat je niet zwanger bent.
จะเอาผมรู้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ โดนแม่ตบแน่เลยอ่ะ อ๋อ
My child!
ทักษะการเดาของผมผิดพลาดไปแล้วนะครับขออภัย นึกว่าจะโดนตบโดนเตะน้องบิ๊กธนากรไม่มีแคปชั่น เห็นสัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็แคปชั่นในคลิปบอกว่า perfect cut scream ดูได้ไหมอ่ะไปก่อนเอาโอ้ยเสียงนะ อย่าขาหักแข้งหักอ่ะ โอเค ก็ยังดีกว่าที่ผมเดานะครับผมเดาว่าน่าจะเตะพลาดจนแบบว่าเจ็บตัวอันนี้ไม่ใช่อันนี้วืดแต่ก็ เอา เจ็บตัวเหมือนกันเลย ทำไมต้องเสียงอ่อยวะ น้องเทพฟิล์ม VR Chat สวัสดีครับท่านสมาชิกที่มีจานดาวเทียมที่มีแสงบนหู เดี๋ยวผมเปิดแสงยังไม่ได้เปิดแล้ว
One king. This is not the worst mistake I've made.
ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะครับ มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์เชื่อผมไหม มันคือเกมอะไรวะเนี่ยเล่นโป๊กเกอร์ แล้วก็บึ้มตัวเองเหรอหรือยังไงน้องสรินส่งครั้งแรกค่ะพี่ซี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 ชัยสงอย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 งี้งี้ <laughs> นี่พวกเองติดลูกโรคลูกเอมาแล้วเหรอเนี่ยฮะไม่ใช่ของลูกเอสิต้องของแฟนคลับลุงเอโอ้โหคลิปนาทีครึ่ง ยังไงวะเนี่ย ห้ามขำ <laughs> เดี๋ยวสไปดี้นี่ ผู้หญิงใช่ไหม ผู้ชาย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  <laughs> ไอคนข้างหลังทำไมหน้าเหมือนผมจังวะ โอเคพอ <laughs> โอ้ได้ snapshot ช็อตนี้ใช่ โอเคกูได้ปกละ คือการอมน้ำแล้วห้ามขำนะครับ ผมไม่ทำหรอกผมขี้เกียจทำความสะอาด ไม่ใช่อะไรแค่นั้นเนี่ย อีกอย่างเดี๋ยวเมียผมบ่นน้องยานามิ ครั้งที่ฟักทองครับพี่ชีวาวอยากออกคลิปครับอย่าเพิ่งเบื่อลุงเอไปนะพี่อะ นี่ลุงเอกี่คลิปแล้ววะเนี่ย <coughs> เป็นสิริผู้ชายให้ก็ได้ เมื่อลุงเอลืมปิดไลฟ์ ลุงเอจะปูที่นอนเหรอ
ลุงเอ้ยลุงก็บืมปิดไลฟ์เนอะเนี่ยแหละ
เอาไอ้สัตว์ เอากูว่าทำไมได้ยินเสียงตะดึงอีกควายเอ้ย
ไอ้กรณีลืมปิดไลฟ์นี่มันมีกรณีร้ายแรงมากเนี่ยกรณีที่แบบว่า โคตรน่าอาย scandal อะไรแบบนี้เลยนะครับ ในคลิปที่แล้วผมถามไปนะว่าลุงเออายุเท่าไหร่มีน้องบอกว่า บางคนก็บอกว่าอายุ29นะครับบางคนก็บอกว่าอายุ32ตกลง ลุงเออายุเท่าไหร่ ส่วน ถ้าถามอายุผมนะ ผม35 <laughs> น้องปีเตอร์ชไมเคิลไปอยู่วันไหนก็ได้ครับแต่งเป็นอะไรก็โดนล้อเดียว โดนล้อเหยียบเลยหรือยังไงหรือว่า อย่าบอกว่าลุงเออีกนะ โอเคลุงเอ <laughs> ผมว่าชัวร์เลย
เดี๋ยวจะเป็นเวนอมบุโกมิอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะดูลุงเอครั้งแรกค่ะลุงอายุเท่าไหร่หรอคะ
ครับ 30 กว่าครับ
โถแก่ขนาดนี้ยังทาหน้าปัญญาอ่อน
เห็นไหมผมเพิ่งถาม
เอาอีสัตว์
เดี๋ยวตะกี้ผมไม่ได้ฟังเพิ่งพูด
ใช่
ครับ
โถแก่ขนาดนี้ยังทาหน้าปัญญาอ่อน
เอาอีสัตว์
ใช่นินจาเต่า
เฮ้ยลุงเอ็มไม่ได้เอาทองมาว่ะ
วันนี้คอสเพลย์เป็นเวนอมร่างเฮงเล่าหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเวนอมหมดอายุ
เวนอมแฮงเล่า กูไม่เคยเจอเวนอมแฮงเล่าน้อง
หูปากไอควย
ขอโทษครับ
ลุงเอครับเคยคิดเชิงเวนอมเอถ้าเราเอาหมูยอมาตะล่อม
มึงได้ดูไหม
กินเค้กก็เช็ดหน่อยเถอะเอทุเรศ
กินเค้กเช็ดหน่อย มันบอกกูกินเค้กเลย
ครับหล่อเหมือนโฮสเลยครับ
ทุกคนเดี๋ยวลุงเอจะไปลุยนรกแล้วนะเว้ยเราจะไปสาประสาทกัน
อยากเย็ดครับ
โอเค
เอา น้องน้องมึง
โอเคผมเข้าใจลุงเอนะครับ มันมีช่วงหนึ่งกี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้ ที่แบบว่า น้องเขาขอให้คอสนะไม่คอสให้แต่งหน้าแต่งอะไรแบบนี้ผมเคยแต่งแบบนี้ด้วย
ก็สวัสดีทุกคนด้วย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
นั่นแหละ แล้วบางครั้งก็มีน้องเอา AI ไปทำให้ผมเป็นแบบนี้ เยอะ ก็อย่างนี้แหละช่วยไม่ได้มันเรื่องปกติของ YouTube ครั้งที่สองครับขอออกนะครับ ยันจักรยานเลี้ยวไม่ได้ ล้ม ไม่ล้มธรรมดา ลงทุ่งนา ว่าแต่บ้านเราหรือเปล่าวะ แต่ ฟังจากภาษาแล้วไม่น่าจะใช่นะ ครั้งที่สามครับพี่ซีอิ๊วขาว โอเคซีอิ๊วขาวก็ได้วะ
เป็นอะไร โอ๊ย มึงเป็นอะไร
กูไม่ใช่รถ
ไม่ตลก
กูเองกูเอง กู
ใคร
กูรับกูรับเอง
น็อตแล้วนะ
น็อตเอง
ไม่มีตัวอื่นเลยใช่ไหม
ไม่มี น็อตเอง
เบียวเหรอ หรือยังไงน้องสุรดาส่งครั้งที่สองครับพี่ชาลี ขอระบายความใจ ความในใจก็ได้นะ
เพื่อนๆทุกคนครับผมขอระบายอะไรความในใจหน่อยนะ
ใช่
ผมอยากจะพูดมานานแล้วกับทุกคนน่ะ ที่ดูช่องผมนะ
ครับ
เวลาทุกคนน่ะ เวลา donate ให้ผมดีๆบ้างก็ได้นะครับเวลา ดูสตรีมเมอร์ช่องอื่นนี่ เวลาเขา donate มาพี่ครับพี่ map อะไรพี่ครับเกมชื่ออะไรพี่ครับเป็นกำลังใจให้พี่นะครับพี่ครับพี่ชื่ออะไรหรอ แล้วมาดูช่องผมสิครับแอดแอนแอดแอนแอดแอนจ้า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 เป๊ะเป๊ะแอดแอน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 
แอดแอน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 
แล้วจังหวะแม่งโคตรโบ๊ะบ๊ะ โอเคผมเข้าใจ ผมเห็นลุงเอแล้ว คราวนี้ก็มาพี่คนนี้นี่ครับของผมก็มีแต่ของผมเป็นแคปชั่นเลย เอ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  What แล้วแคปชั่นแม่งไม่ได้ตังค์ด้วยนะอันเนี้ยเขา donate เรายังได้ตังค์แหม เพราะฉะนั้นอีกสักอันน้องอาราคารี ลงตอนนี้ทันไหมครับดูจากตัวหนังสือแล้วพี่จีนแล้วก็น่าจะเป็นบ้านผีสิง เดี๋ยวไม่ใช่ละ ทำไม NPC มึงถอดเสื้อถอดผ้าวะ เอาไม่ใช่ไม่ได้ถอด อือฮึ
NPC 原地休息了。
โอเค NPC แม่งท้อแล้วนะครับ NPC แม่งทอแล้วนะครับแบบนี้ ติดลมติดลมอันสุดท้าย หมูไม่ขาดละหมาดไม่เคย ชื่อนี้กูจะโดนด่าไหมเนี่ย ครั้งแรกครับพี่ double cheese
นี่ทำอะไรครับ
วันนี้ผมทำเป็นซอสน้ำจิ้มหมูกระทะครับคือแซ่บลืมผัวครับ
แต่สมมติผมกินเข้าไปแล้วนี่แซ่บนี่ผมจะลืมคุณหรือเปล่าครับ
Oh my <laughs> โอเค ปิดฉากได้สวยนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากและก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ที่ส่งมีมมาร่วมสนุกกัน ผมลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ตอนต้นคลิปนะครับผมลืมน้องอาเนีย บายสวัสดีครับเย้